มาดูแว่นอันนี้นะครับ อันนี้คือแว่น ChristianDior ที่น้องเอามาซ่อมเอามาปรับทรงนะครับเมา ต้องบอกเมาแล้วทับแว่นแว่นอันนี้เสียทรงนะแบบ ขามันบิดอ่ะขามันบิดเข้า แล้วขานี้ป้านออกไป เนี่ยผิดอย่างนี้ครับ อันนี้คือเลนส์พลาสติกนะ เนี่ยเราจะลองก่อนได้ทำเนี่ยเดี๋ยวลองถอดเลนส์ออกก่อน ถอดไปเก็บไว้ที่อื่นเลย แล้วมาทำตัวแว่น นี่คือ save เลนส์ให้ เนี่ยขาบิดผิดรูปลองบิดกลับดูนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงมากอะผมบอกเลยอันตรายมาก เสี่ยงมาก เสี่ยงไม่หมายถึงว่าเสี่ยงหักเลยนะไม่ได้ว่าเสี่ยงนี้นะ ไม่ใช่แค่เสี่ยงแบบ เดี๋ยวปรับทรงกันหน่อย เสี่ยงหักเสี่ยงเสียหายเลยอ่ะไม่ใช่เสี่ยงหักเสี่ยงเสียหายเลยอ่ะลองปรับทรงกันก่อนครับมันเสียทรงมากเลย ลองปรับทรงก่อนนะครับ ใกล้เคียงอ่ะ ส่วนขาข้างนี้เนี่ยต้องถอดขามาทำ เนี่ยมันเสียทรงตรงนี้ครับลองปรับทรงดู ปรับเลยครับออกแรงเยอะๆ ใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิม ใส่เลนส์กลับไปครับ เลนส์นี้ใส่ไม่ง่ายนะครับคนไม่เคยใส่ไม่ง่ายนะครับ ใส่เลนส์กลับไปครับ เนี่ยตรงละ แว่นซ้ายขวาตรงละขาที่ป้านก็ตรงละขาที่กระดกก็ตรงละ อ่ะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว อันนี้น้องอยู่ข้างล่างนะแต่น้องเขาไม่สะดวกที่จะออกสื่อก็เลยเอาแว่นขึ้นมาทำให้กล่องแว่นอยู่ข้างล่าง เนี่ยครับแค่ เราดูแว่นให้ออกแล้วแก้ปัญหาให้ตรงจุด แล้วกลับไปใส่ก็จะบอกว่าจุดสูงสุดของต้นไม้